สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับยายบุญรัตน์พากินอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูยายบุญรัตน์จะนึ่งไก่จ้ะพี่น้อง นึ่งไก่สูตรโบราณจ้ะพี่น้อง อันนี้ยายบุญรัตน์ก็ตำเครื่องเสร็จแล้วเด้อจ้า เครื่องนี่ก็มีอันกระเทียมจ้ะพี่น้อง กระเทียม ตะไคร้นะ หัวหอมอย่างนี้ใส่ลงไปเบิดละ ใบมะกรูด เครื่องปรุงเครื่องหยังใส่ลงไปเบิดละพี่น้องนะ อันนี้ล้างมือแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ล้างมือแล้ว <laughs> เทลงไปเลยจ้า นี่เครื่องนี่ ยายบุญรัตน์ตำเครื่องแหละ เครื่องสิหมักไก่นะจ๊ะ หมักแล้วก็เอาไปนึ่งจ้ะ เมนูนึ่งจ้ะ นึ่งไก่ค่ะพี่น้อง เด้ ก็ทาพี่น้อง ทาตัวมันแล้วก็ยัดเข้าไปในนี่พี่น้อง นี่เครื่องเฮาก็ยัดลงไปในอัน ในท้องไก่อะไรพี่น้อง ท้องไก่นี่สิเป็นรูอยู่เนี่ย เอาก็ทาพี่น้อง ทาพี่น้อง <laughs> เนี่ย ใบมะกรูด หอมใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง ขิงข่าตะไคร้อะ ตำใส่ในกันนี่เบิดลงไปเนี่ยพี่น้อง พริกไทย เนี่ยพี่น้อง เนี่ย มันก็เครื่องมันก็ทา หมัก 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 เนี่ยพี่น้อง หมักตัวไก่เนี่ยพี่น้องเด้ เด้ ทาให้มันทั่วตัวไก่แล้วเฮาก็สิไปนึ่งเด้พี่น้อง ยัดลงไปในรู ในโพรงเนี่ย ตัวเนี้ยมัน เครื่อง
มือถึงจักหน่อยนะ มันยัดเข้าไป
ยัดลงไปเลยพี่น้อง ดี นี่ มันสิมีรูให้ยัดอยู่พี่น้อง เออ รูดากไก่นี่แหละพี่น้อง นี่ มันก็ทาให้มันนัวเลยพี่น้อง หมัก หมัก หมักเนี่ย หมักแล้วเฮาก็เอาไปนึ่งจ้ะพี่น้อง บัดนึ่งสุกแล้ว ยายบุญรัตน์ก็สิเอามาอันรีวิวให้เบิ่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้วิธีหมักจ้ะ เดี๋ยวต่อไปนี่วิธีนึ่ง นึ่งสุกจ้ะพี่น้อง ไปนึ่งใส่ซึ้งจ้ะ เด้ ตัวไก่เฮาก็สิได้จังซี่แหละพี่น้อง เครื่องปรุงเครื่องหยังในนัวบ่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ เด้ นึ่งไก่สูตรโบราณจ้ะ <laughs> มีตะไคร้ มีข่า มีอันกระเทียมจ้ะพี่น้อง ใบมะกรูด หมักใส่เครื่องจ้ะพี่น้องเด้ ได้ละ <laughs> สวัสดีจ้า ถ้าเบิ่งบัดสุกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ยายบุญรัตน์ไปแล้วเด้อจ้า คลิปนี้จ้ะ นึ่งไก่ค่ะ